สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่จ๋า กำลังร้อนๆเที่ยงๆเลย สวัสดีนะคะสวัสดี 1,200 นะคะหนูขอฝากหางเดียวแม่ขอฝากตัวเดียวหางเดียว ใครชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะหนูขอฝากตัวเดียวหางเดียว นะคะ หนูขอฝากตัวเดียวค่ะ เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ก็ยังดีนะคุณแม่ ขอคนละแชร์ก็ยังดีนะคะ ทุกคนแชร์ให้หน่อย แชร์ให้หน่อย
ข้าว ต้มยำปลากระป๋อง อยู่ก็เดินไป
แชร์ให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากไว้อีกตัวหนึ่งไม่รู้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ181 979 ตอนนี้ในกลุ่มอะ ลงไปหมดแล้วนะคะใบเต็มชุดเต็ม นะคะ ลงไปครบเรียบร้อยแล้วในกลุ่มใบเต็มเลขเต็มเลขประมูลใช่เปล่า ยังไม่บอกนะฮะยังไม่พูดว่าใช่นะคะ ตอนนี้ในกลุ่มเจ๊ลงให้หมดแล้ว เป็นใบเต็ม นะคะเป็นใบสรุปเลยใบเต็มให้แล้วในกลุ่ม นะคะ เราลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะใบเต็มใบสรุปคือลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มเจ๊ปักหมุดมาให้แล้วนะจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลย 6,400 อ่ะ ช่วยคนละอีกหนึ่งแชร์เดี๋ยวเจ๊ปล่อยเลยอ่ะทุกคน นะฝากด้วยฝากแชร์นิดนึง ใบเต็มลงแล้วนะใครอยู่ในกลุ่มรีบเลยนะคะ ใบเต็มลงแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่ม น่าจะเห็นแล้วออมสินลงแล้ว นะออมสินก็ลงแล้วนะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดค่ะ บอกขอเข้ากลุ่ม VIP หน่อย นะฮะ อ่ะ 7,000 ท่านสวัสดีค่ะกลุ่ม VIP กลุ่มแท้กลุ่มจริงนะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด มันลงเราลงไปนานแล้วเราให้ไปนานแล้วนะคะ อยู่ในกลุ่มใบเต็มลงให้แล้วนะ ออมสินลงแล้วนะโอเคนะ ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางเข้ากลุ่ม VIP จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะปักหมุดไว้ให้แล้ว รับแค่รอบไม่เกินบ่าย 2นะคะได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะทันกี่คนก็ได้แค่ไหนแค่นั้นขอรับปิด